พี่พี่ก็ทิ้งไปอีกอ่ะ
อ๋อ
ก็เลยอยากกลับบ้านแต่มันกลับไม่ได้
อยู่ที่สุพรรณจนถึงห้าขวบ แล้ว แล้วเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ทำไมถึงต้องย้ายมาที่
ที่สุพรรณงานมันไม่ค่อยมีเงินไม่ค่อยมีเข้าบ้านแล้วจะ คือไม่มีตังค์ซื้อข้าวไม่มีตังค์ซื้ออะไรแล้วอะก็คือเขาว่าพ่อถ้ามีงานตรงไหนก็แล้วแต่ที่จังหวัดไหนก็แล้วแต่พ่อจะต้องไป
อืม พ่อทำอะไรครับ
ก็คือปลูกเขาปลูกบ้านปลูกบ้านเป็นบ้านบ้านไม้บ้านเรือนสมัยก่อนเนี่ยแล้วก็ถากเสาเสาเรือนอะ
อืม อืม ๆ
ก็เขาจะทำแต่อาชีพนี้ถ้าที่ไหนมีพ่อเขาจะไปตลอด
อ๋อ
ไปค้างหลายๆวันเป็นครึ่งเดือนบางทีก็ไป
เหรอ เราก็อยู่กับพ่อคุณ
ใช่
และที่นี่เองก็เป็นจุดเริ่มต้นของความพลัดพรากครั้งใหญ่อีกครั้ง เมื่อพี่นีและพี่สาวตัดสินใจหนีออกจากบ้าน
เออจริงๆแล้วพี่กับพ่อทะเลาะกัน
อืม
มันก็ไม่อยากจะอยู่ด้วยความคิดเด็กๆอะเนาะมันก็เหมือนแบบพ่อไม่รักหรืออะไรอย่างเงี้ยทำนองเนี้ยก็
อือ ๆ อืม
ในเมื่อหนีเราก็เป็นห่วงพี่ก็คือมากับพี่ด้วยก็ก็ ตั้งแต่วันนั้นก็คือไม่ได้กลับไปเลย
กี่ปี
สามสิบกว่าถึงจะได้กลับ
สามสิบ กว่าปี แล้วได้ส่งข่าวพ่อไหม
ไม่ไม่เคย
ไม่เลย
ไม่ติดต่อไม่หาไม่อะไรตัดขาดไปเลย
เหรอ ชีวิตที่พลัดพรากจากพ่อเพราะตัดสินใจหนีตามพี่สาว แต่สุดท้ายพี่นีเองกลับชอกช้ำ เพราะดันมาถูกทอดทิ้งอีกครั้ง เหรอ
ไอ้ไอเราด้วยความที่ว่าเราไม่อยากให้พี่มาคนเดียวเราก็มากับพี่แต่ว่าพอมาถึงที่ร้านเนี่ยพี่พี่ก็ทิ้งไปอีกอ่ะ
อ๋อ
ก็เลยอยากกลับบ้านแต่มันกลับไม่ได้
พอมาถึง
ก็เหมือนเราก็อยู่คนเดียวเคว้งคว้างอยู่ในอยู่ที่นั่นอะและไอเราเองเราก็รอมันที่เนี่ยเพราะว่าสองคนพี่น้องมาอยู่ที่ร้านเนี้ยมันเองมันก็รู้ใช่ปะถ้ามันจะมามันก็ต้องเจอเราอะแต่มันไม่มา เราก็ อีกอย่างก็กลัวว่าถ้าเราถ้าเราออกจากที่เนี้ยเราก็กลัวว่าพี่จะมาแล้วไม่เจอเราเราก็ต้องอยู่เนี่ยถึงมีแฟนไปแล้วก็มาหาก็มาอยู่ที่ที่เนี่ยประจำจะมาคอยถามว่าพี่ได้มาไหม กลับมาหาเราบ้างไหม เขาก็บอกว่ามันไม่เห็นมันมาเลย
เหรอ
แต่ว่ามันอะกลับบ้านก่อนเราก่อนก่อนพี่มันกลับไปตายที่บ้าน
อ๋อ เหรอ แม้จะมีคนข้างกายคอยดูแล แต่หัวใจก็ยังเปล่าเปลี่ยวไร้ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ สุดท้ายพี่นีตัดสินใจกลับบ้านเมื่อสิบปีก่อน เพื่อพบหน้าคนที่รักที่สุดในชีวิตครับ
เขานั่งอยู่ที่เปลแล้วก็ไปกราบเขา ขอโทษเขา
เกิดอะไรขึ้น
ก็ เขาก็ไม่ได้ว่าอะไร
เราพูดว่าไง
ก็ขอโทษ ก็ก็ กราบเขาแล้วก็บอกเขาขอโทษเขาก็เขาก็พยักหน้าณตอนนั้นก็คงก็คงจะร้องแต่เขาแอบร้องหรือเปล่าเราก็ไม่รู้แต่เห็นตาเขาแดงๆไม่ว่าอะไรเลยสักคำหนึ่งแค่พยักหน้าเหมือนเราก็รับรู้แหละว่าเขาดีใจว่าเรากลับไป
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ